สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับ Supreme Leader Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าว Apex Legends นะครับผมที่กำลังจะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับผมเป็น Genesis นะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ใน patch ที่กำลังจะอัปเดตเนี่ย คือทางผู้พัฒนาจะนำเอา map King Canyon ซีซั่นหนึ่งที่หลายๆคนเรียกร้องอยากให้เอากลับมาเล่นมาก เพราะว่า map มันดูเป็นมิตรแล้วก็สนุกมากเป็น map ที่ผมคิดว่ามันสนุกที่สุดแล้วอะแบบ map King Canyon นะ ที่ถ้าคนหลายๆคนได้ลองเล่นดูผมรู้สึกว่ามันจะสนุกมากแน่ๆ ซึ่งผมรับประกันเลยว่ามัน เดือดหลายๆที่แน่นอน ผมรับประกันเลย และอีก map หนึ่งที่กำลังจะเอาเข้ามานั่นก็คือ map World Edge นะครับ เป็นของซีซั่นสาม ซึ่งเป็น map World Edge แรกๆเลยที่ยังแบบสดใส ไม่มืดมนเหมือนกับแบบ World Edge ของทุกๆวันนี้นะครับผมซึ่งผู้เล่นหลายคนก็จะเข้าใจดีว่า map World Edge ทุกๆวันเนี้ย มันมืดจะแบบเหมือนไฟปะทุไปมากกว่า แต่อันเนี้ย แบบ World Edge ใสๆ แสงสีเหมือนคล้ายๆ เหมือนเล่น อ่า ไอ้นี่เลย map ที่ทุกๆวันนี้ที่อยู่ใน rank นะครับผม ซึ่งรับรองว่าจะสนุกไปอีกแบบเลย แต่สำหรับผมที่หนึ่งในใจผมก็ยังให้เป็น King Canyon อยู่เสมอมานะครับผม ซึ่งเป็นคนที่ชอบเล่น map King Canyon มากส่วนตัวผมเนี่ย และ เขาจะนำ map ไม่ไม่ใช่ map สิ เมือง Skull Town นะผมไปใส่ใน arena นะผมให้ผู้เล่นได้เล่นกันใน map นี้นะครับผมอาจจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่า map นี้เป็นเมืองเนี่ยมันจะนัวมากใน map ของ King Canyon นะครับผม ซึ่งรับรองเลยว่านัวสุดๆส่วนกิจกรรม Genesis Reward and Collection Event นะผมก็จะมี skin ของ Valkyrie Loba Revenant แล้วก็ Horizon นะนะครับผม ซึ่งจะมี สี่ skin นี้นะครับ ที่จะมีให้เราได้ทำใน Collection Collection Event Genesis กันนะครับผม แล้วก็กิจกรรม Reward Tag นะครับผมของ Genesis นะครับ ก็จะมีพวกแท็กพวก charm ของการแบบที่เอาไปติดปืนนะผมจะมีลวดลายสวยงามต่างๆ ก็จะจะมี skin ของ Wattson แล้วก็จะเป็นปืน Charge Rifle กับอีวานะผม ให้ทุกๆคนได้เอามาใช้เล่นกันนะครับ ซึ่งสวยมากเป็นของฟรีที่กิจกรรมที่ทุกคนควรเหมาะในการเล่นกันนะครับผม และอีกสิ่งหนึ่งที่จะพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะผมก็นั่นก็คือ อ่าเป็น อุปกรณ์เฉพาะตัวของ Revenant นะครับผมเป็นรูปแบบทรงออกมาจะเป็นเคียวนะครับ ซึ่งจากที่ดูในคลิปวิดีโอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเท่มาก แต่ ตอนนี้ขอให้ได้สักของหนึ่งก่อน ให้ได้กล่องแดงสักกล่องหนึ่งก่อน หรืออยากจะซื้อตัวไหนก็ ขอให้ได้กล่องแดงก่อนสำหรับผมนะครับ ยังไม่เคยได้เลย และก็ต่อมาสำหรับสายเติมนะครับผม ซึ่งจะมีตัวละครต่างๆ มากมายเอาออกนำกลับมา resale นะครับผม ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเล็งไว้แล้ว เล็งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอตอนนี้รอจำนวนกระเป๋าตังค์พร้อมจ่ายอยู่ครับผม ว่าตอนนี้ผมเห็นแล้ว skin แต่ผมไม่รู้จะซื้อทันหรือเปล่า แต่รับรองว่าผมต้องจัดมันมาให้ได้ skin Octane นะครับผม ซึ่งสายเติมก็เตรียมรอกดได้แล้วผม resale นะครับ รีบซื้อนะครับผมก่อนที่จะไม่ได้นำกลับมาขายอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นการปรับของตัวละครนะผมผมจะ พูดในแบบคร่าวๆนะครับผม Octane นะผม jump pad จากตอนแรก cooldown หกสิบวิเป็นจะเป็น เก้าสิบวินะครับผม แล้วก็ตัว Revenant นะผมจะเป็นการปรับสรีระของร่างกายนะผมให้ hitbox มัน ยิงโดนยากขึ้นนะครับ ประมาณถ้าเป็นภาพแบบภาพซ้ายกับภาพขวาเนี่ยที่ผมเอาขึ้นให้ให้ดูอยู่เลย ภาพซ้ายช่วงตัวส่วนเอวครับ พวกตรงนั้นอ่ะ มันจะกว้างกว่า เขาก็เลยปรับให้มัน พอดีกับช่วงตัวส่วนท้อง ของ Revenant นะผมก็จะเป็น hitbox กล่องสีเหลืองนะครับผมอ่าจะดูได้เลยว่ามัน เล็กลงนะครับ แล้วก็ อ่า skill ใบ้นะครับผม อ่า silence ก็จะอยู่ได้แค่ประมาณ สิบห้า วินะครับผมจาก ยี่สิบ วินะครับผม แล้วก็ อ่า skill ulti ของ Revenant เนี่ยก็จะลดมา ห้า วินะครับผม แล้วก็อันต่อมาเป็นตัว Lifeline นะครับผม ปรับ Body Hitbox นะครับผมให้ตัวมันดูกว้างขึ้น จะดูช่วง ส่วนเก่าเนี่ยมันจะเล็กนะครับผม แล้วส่วนส่วนที่เอามาใหม่ช่วงไหล่กับช่วงช่วงเอวเนี่ยจะเพิ่ม hitbox มาให้ดูกว้างขึ้น ให้ยิงโดนง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ Bloodhound นะครับผม เป็นการสแกนตอนแรกที่จะสแกนเห็นสี่วินะผมจะกระจายเห็นเห็นเห็นศัตรูแค่สามวินะครับ แล้วก็ ulti ของ Bloodhound นะครับผม Beast of the Hunt นะครับผมก็จะตอนแรกอยู่ที่ สามสิบห้า ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ สามสิบวินะครับ แล้วก็วัตสันนะครับผมซึ่ง ไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเขา เล่นหรือปั่นอะไรนะผมคือสามารถวาง เนซี ใน map เกินหนึ่งตัวได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าทำไมเขาถึงทำมาเห็นเขาบอกว่าเหมือนตอนนี้เพิ่มได้ยี่สิบตัวหรือเปล่าถ้าผมจำถ้าผมแปลผิดนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง เอามาทำนะครับผม แล้วก็อ่า นี่เลยครับผมจะเป็น Weapon Balance Update นะครับผมก็จะเป็น พี สองศูนย์สองศูนย์ อัตราการยิงจะเพิ่มเป็นเจ็ดนะผมจาก หกจุดสองห้า นะครับผมแล้วก็ Ammo เพิ่มจาก สิบสอง เป็น สิบสี่ นะครับแล้วก็ Level Max ก็จะเพิ่มไปอย่างละสอง สอง สอง ไปแล้วก็อันที่สามกับ Level สี่ ก็จะเป็น สิบแปด เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับผม Spitfire อันนี้พูดได้เลยว่าโดน nerf แน่ระยะแบบใกล้ๆแล้วเราไม่ได้เล็งเนี่ยมันจะกระสุนจะยิงแบบแตกออกไปครับมันจะแบบไม่ได้ตรงหรือว่าแบบ ยิงง่ายเหมือนซีซั่นนี้นะผม อ่าแล้วก็สามสิบ สามสิบ Repeater นะครับผมอ่า เป็นจะเพิ่ม speed ในการยิงนะครับผมให้เร็วขึ้นแล้วก็ อ่าชาร์จ ลดเวลาการชาร์จจาก ศูนย์จุดห้า วิเป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับผม แล้วก็ปืนนี้เลย sniper Longbow นะผม damage จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบเนาะจาก body hit ตอนแรกมัน ห้าสิบห้า ตอนนี้ก็จะเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็หวังว่าคนจะกลับมาเล่นเยอะนะครับ Longbow ผมคิดว่ามันเป็นปืนที่โหดเหมือนกัน เอาแหละครับผมแล้วก็ ข่าวในวันนี้ก็จะมีเป็นเพียงเท่านี้นะผมซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบหรืออะไรยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยผมผมอยากลองมาทำเรื่องด้านข่าวบ้างก็เลยลองดูเผื่อมันจะแบบ ได้แต่ก็ฝากเพื่อนๆติดตามหรือมีอะไรผิดพลาดฝากติแนะชมกันได้เลยนะผมใต้คอมเมนต์ได้เลยครับโอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม สำหรับวันนี้เจอกันบ๊ายบาย